R3 สวยๆเลยรถมือเดียวนะครับโอ้โหไมล์ 7,000 โลเท่านั้นสวยมากนะเดิมๆนะครับผมเรามาดูรอบคันจะสวยขนาดไหนที่สำคัญผ่อนถูกจัดไปฮะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Bike Nice Shop ด้วยนะครับผมคันนี้เป็น Yamaha R3 นะคศ 19.21 เลยนะครับผมจด 21 เลยคันนี้เงินสด 89,000 บาทนะครับออกใหม่ 200,000 นะ ประหยัดเป็นแสนนะครับผมจัดไฟแนนซ์ 95,000 บาทคันนี้มีดาวนะ ดาว 6,000 บาทผ่อน 2,600 5 ปี 3,000 นะ4 ปี 3,600 3 ปีเลือกเอาอ่ะเรามาดูรอบคันมา จะสวยขนาดไหนจะแจ่มขนาดไหนนะคือคันนี้ไม่มีอะไรนะครับเน้นแบบโคตรเดิมนะ คือเดิมจริงๆอะนะกระจกเดิมนะไฟสวยๆนะครับ รถมือเดียวนะเลขไมล์ 7,000 โลนะไม่น่าเชื่อนะครับผมนี่ดูยางเดิมโรงงานเห็นไหม ยางเป็นยางเดิมอะนะครับ ดูฮะโอ้โหใสๆเลยนะผ้าเบรกจานเบรกเต็มๆอะใช้ยาวๆนะชุดสูงสีสวยเลยนะ นี่สวยเลยนะครับผมนี่ ท่อเดิมโรงงานคืออย่างที่บอกฮะเดิมจริงๆคันนี้นะครับ นี่ฮะ โอ้ท่อเดิมนะยางหน้าหลัง ยังเต็มอยู่เลยยางเดิมโรงงานนะครับ นี่นะฮะ จานเบรกหลังสวยนะครับ Bike Nice Shop รีวิวแบบนี้ให้ทุกคันนะครับ ฝากกดติดตามจาก YouTube ด้วยเลยนะครับผมนี่ท้ายเดิมๆนะท้ายเดิมๆเลยนะครับนี่อ่ะมา รอบคันก็รอบคันจริงๆนะครับผมโอ้โหแสงสวยเลยนะ นี่ครับตรงสีสวยนะครับเบาะสีสวยนะ นี่โอ้โซ่สเตอร์เห็นไหมโอ้โหยังใสอยู่เลยนะยังเป็นของโรงงานนะครับออกจากยามาฮ่ามานะ นี่ครับผม โอ้โห สวยมากนะครับใครหาอยู่นะผ่อนถูกมากเลย 2,600 นะครับ ผมแนะนำผ่อน3 ปีนะครับผ่อน3 ปีก็ เท่าไหร่อ่ะ 3,000 นะครับ 3,000 เท่านั้น จะหาที่ไหนแล้วฮะเนี่ย 89,000 บาทเท่านั้นนะครับเป็นคศ 19.21 เลยนะ จด64นะครับ นี่อ่ะดูรอบคัน คือสวยมากเลยนะดู นะสติ๊กเกอร์คำตรงคำเตือนอะไรยังอยู่ครบเลยนะครับนี่ ข้างบนเป็นไงแจม โอ้โห แม่เจ้านะครับ อ่ะสนใจมาดูที่ Bike Nice Shop ได้นะครับผม แบบนี้เลยนะเป็นไงสวยมากนะครับนี่โอ้โหแสงสวยเลยนะ สนใจก็มาดูฮะ ใครมีเงินสดโคตรคุ้มเลยนะครับผมแค่ 89,000 บาทนะ นะ 89,000 บาทนี่ไปออกมือหนึ่งเนี่ย150ยังไม่ได้เลยนะครับผมนี่ สวยๆแบบนี้เลย โอเค สนใจลองมาดูนะครับผม หรือโทรได้เลย 082-687-1231 นะครับ หรือจะ add ไลน์เบอร์ผมได้เลยนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ Yamaha R3 นะครับผม จดปี 2021 เลยคศ 19 รถมือเดียวกุญแจ 2 ดอกครบเลยนะ service ให้เรียบร้อย พร้อมออกทริปพร้อมใช้งาน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม